ฉีดน้ำจากท่อน้ำที่มีพื้นที่หน้าตัด A ด้วยความเร็ว V ใส่แผ่นไม้โค้งอันหนึ่ง ไม้นี้ทำให้น้ำเบี่ยงเบนทิศการเคลื่อนที่ ดังรูปนี้นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูรูปอีกที ถ้าน้ำมีความหนาแน่นโรแล้ว จงหาแรงย่อย R และ F เพื่อทำให้แผ่นไม้หยุดนิ่ง นี่คือแรงย่อย R ที่โจทย์ถาม และแรงย่อย F ที่โจทย์ถามเช่นเดียวกันครับ นี่คือรูปภาพ นี่คือท่อน้ำและนี่คือน้ำส่งออกไป และมีแผ่นไม้โค้งทำให้น้ำเปลี่ยนทิศทางขึ้นไปด้วยความเร็ววีเฉียงๆแบบนี้ทำเป็นมุมซีต้านะครับ นี่คือรูปที่โจทย์ให้มา และนี่คือโจทย์ เราจะมาดูวิธีทำโจทย์ข้อนี้กันครับ วิธีทำโจทย์ข้อนี้นะครับ เนื่องจาก โจทย์ไม่ได้กำหนดมวลของน้ำมาให้ เราก็ต้องหามวลของน้ำโดยใช้ความรู้จากเรื่องของไหล โดยมวลของน้ำ มวล M เท่ากับ ความหนาแน่นคูณด้วยปริมาตร ความหนาแน่นในที่นี้เราใช้ตัวโรนะครับ ปริมาตรเราจะใช้ตัว V โดย จะเป็นโร แล้วปริมาตรเนี่ยจะเท่ากับพื้นที่หน้าตัด คูณด้วยระยะทางที่น้ำเคลื่อนที่ไปได้ อย่างเช่นอันนี้นะครับ อันนี้คือทรงกระบอกทรงหนึ่ง สมมติว่ามีน้ำเคลื่อนที่ผ่าน ปริมาตรของมันก็คือปริมาตรของทรงกระบอกทั้งหมด จะซึ่งจะเท่ากับพื้นที่หน้าตัดตรงนี้ คูณกับ ระยะทางของน้ำทั้งหมดที่เคลื่อนที่ได้ก็คือ S ก็จะกลายเป็นว่า มวลของน้ำเท่ากับโรคูณปริมาตรจะกลายเป็นโรคูณกับ A คูณกับ S นะครับ A ในที่นี้คือพื้นที่หน้าตัด ส่วน S คือ ระยะทางนะครับ และเนื่องจาก ระยะทางเนี่ย เท่ากับ v ความเร็วคูณเวลาในบท การเคลื่อนที่แนวตรงนะครับ เราจะได้ว่า rho คูณ a คูณกับ v t นะครับ เราจะเก็บไว้ก่อนเป็นสมการที่หนึ่ง เราสามารถหามวลได้แล้ว โดยเรามีค่าทั้งหมดที่โจทย์กำหนดมาให้นะครับ จากนั้นเราจะไป ดู ว่าข้อนี้ ก็ต้องใช้ สูตรในเรื่องโมเมนตัมเหมือนเดิมก็คือ ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณ V ลบ U โดยเริ่มจากการหาแรง F ก่อนแล้วกันครับ แรง F คือ แรงนี้นะ ซึ่งเป็นแรงในแนวราบ เราจะกำหนดให้ ความเร็วที่หันไปทางซ้ายเป็นบวกนะครับ จากรูปนะ เดี๋ยวจะเขียนแตกแรงออกมาก่อนเพื่อให้ดูง่าย ตรงนี้เป็น v ใช่ไหม เราจะแตกแรงเข้าแนวราบตรงนี้จะเป็น v cos theta ถ้าแตกเข้าแนวดิ่งตรงนี้จะเป็น v sin theta แต่จากโจทย์เรากำลังมองในแนวราบเพื่อหาแรง F จากสูตรซิกมา F คูณ T เท่ากับ mv ลบ u แรงลัพธ์ทั้งหมดของระบบในแนวราบก็คือจะมีแรง F เพราะเรากำหนดให้ทางซ้ายเป็นบวกแรง F จึงเป็นบวก คูณกับ T เท่ากับ เราหามวลในเมื่อกี้มาได้แล้ว มวลจะเท่ากับ rho A V T ก็เป็น rho A V T คูณกับ V ลบ U นะครับ V ใน V ในที่นี้ก็คือลบ V cos theta มีเครื่องหมายเป็นลบเพราะว่ามีทิศไปทางขวาแต่เรากำหนดให้ทางซ้ายเป็นบวก U ลบด้วย U U ในที่นี้คือลบ V เพราะว่า นี่คือ U นะครับ แต่เรากำหนดให้ทางซ้ายเป็นบวก อันนี้เลยกลายเป็นลบ ลบ v สุดท้ายแล้วเราจะได้ว่า F เท่ากับ rho A V กำลังสองคูณกับหนึ่งลบ cos theta อันนี้คือคำตอบของค่า F ครับ ต่อไปเรามาหาค่า R แรงย่อย R กัน เราก็จะใช้สูตรเดิมก็คือ ซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณ V ลบ U จากรูปค่า R เป็นแรงในแนวดิ่งใช่ไหมครับ เราดูแรงในแนวดิ่ง เราดูแรงในแนวดิ่ง จะมี V sin theta อยู่ในแนวดิ่งด้วย เราก็จะใส่ไปนะครับ เราโดยเราจะกำหนดทิศขึ้นเป็นบวก จะเป็น R คูณกับ T เนื่องจากแรง R เป็นทิศขึ้น แล้วเรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก R จึงเป็นบวกนะครับ คูณกับ T เท่ากับ M M ที่เราหามาได้ในข่าวเมื่อกี้ก็คือ M เท่ากับ rho V เท่ากับ rho คูณกับพื้นที่หน้าตัดคูณระยะทาง ให้ว่า rho คูณ A คูณกับความเร็วแล้วก็คูณ T นะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปเป็น rho A คูณ V T คูณกับ V ลบ U V ในที่นี้ก็คือ V sin theta นะครับ เพราะว่าเป็นความเร็วปลาย ซึ่งเรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก แต่ว่า V sin theta ต้องเป็นบวก ลบกับ U จะสังเกตว่าความเร็วในแนวดิ่งไม่มีนะครับ ในตอนเริ่มต้นทำให้ U เป็นศูนย์ เราก็จะสามารถแก้สมการหาค่า R ออกมาได้เป็น R เท่ากับ rho A V square sin theta ครับ เรามาทบทวนโจทย์ข้อนี้กันอีกรอบนะครับ โจทย์ข้อนี้ต้องใช้ความรู้หลากหลายมาผสมกันนะครับ หลายเรื่องเลยทีเดียว โจทย์ก็คือฉีดน้ำจากท่อน้ำที่มีพื้นที่หน้าตัด A ด้วยความเร็ว V ใส่แผ่นไม้โค้งอันหนึ่ง ไม้นี้ทำให้น้ำเบี่ยงเบนทิศการเคลื่อนที่ดังรูปนะครับ รูปนี้ จะสังเกตว่านี่คือท่อน้ำและน้ำออกมาจากท่อน้ำแล้วมีไม้ส่วนโค้งมารองรับทำให้น้ำเปลี่ยนทิศทางไปทางนี้นะครับ ถ้าน้ำมีความหนาแน่นโรแล้ว จงหาแรงย่อย R แรงย่อย R ก็คืออันนี้ที่เขากำหนดไว้ให้ กับแรงย่อย F ก็คือแรงในแนวราบ ส่วน R คือแรงในแนวดิ่งนะครับ ที่ทำให้แผ่นไม้หยุดนิ่ง หมายความว่าแผ่นไม้จะไม่เคลื่อนนะครับ โอเค เลยเราไม่รู้มวลของน้ำว่าเท่าไหร่ เราจึงต้องหามวลก่อนในข้อนี้ ซึ่งเราจะใช้ความรู้ของของไหลมาหา จากโจทย์นะครับ มวลเท่ากับความหนาแน่นคูณปริมาตร และความหนาแน่นก็คือโรใช่ไหมคูณกับปริมาตร ปริมาตรจะแบ่งได้เป็นพื้นที่หน้าตัดคูณกับระยะทางจากตรงนี้ ตรงนี้คือพื้นที่หน้าตัด ตรงนี้คือระยะทาง คูณกันจะได้เป็นปริมาตรของตรงนี้ และระยะทางจะเท่ากับความเร็วคูณด้วยเวลา เราจึงได้ว่ามวลเท่ากับโรคูณกับ A คูณกับ V คูณกับ T เป็นสมการที่หนึ่งนะครับ หลังจากนั้น เราก็จะมาเข้าสู่เรื่องโมเมนตัมของเราแล้ว เราจะหาแรง F ก่อน F คือแรงตรงนี้นะครับ จะได้ว่าซิกมา F คูณ T เท่ากับ M คูณกับ V ลบ U โดยเรากำหนดให้ทางซ้ายเป็นบวกนะครับ พอเรากำหนดให้ทางซ้ายเป็นบวกแล้ว เราก็มาดูในสมการ แรง แรงทั้งหมดที่มีนะครับ ก็คือแรง F ก็คือซิกมา F ก็คือ F คูณกับ T เท่ากับมวล มวลที่เราได้มาจากการหาก็คือ rho v คูณกลายเป็น rho เอ เอส แล้วก็กลายเป็น rho เอ วี ที แล้วก็มาใส่เป็น rho เอ วี ที อย่างนี้นะครับ คูณกับ v v คือความเร็วปลาย ความเร็วปลายในแนวราบนะครับ ก็คือ v cos theta แต่เนื่องจากเรากำหนดให้ทางซ้ายเป็นบวก v cos theta ไปทางขวาทำให้กลายเป็นลบ v cos theta ลบกับ u u คือความเร็วต้น ความเร็วต้นของเราจะเป็น v นะครับ ในแนวราบเป็นไปทางขวา แต่เรากำหนดให้ทางซ้ายเป็นบวก ทำให้เราต้องใส่ลบข้างหน้า v ครับ เราจะได้ว่า f เท่ากับ rho a v square คูณกับ หนึ่ง ลบ cos theta ครับ ต่อไปเป็นการหาค่า r ซึ่ง r เป็นการหาในแนวดิ่ง ก็เป็นแนวเดียวกัน ก็คือ sigma f คูณ t เท่ากับ m คูณกับ v ลบ u โดยเรากำหนดให้ทิศขึ้นเป็นบวก จากในรูป r อยู่ทิศขึ้นอยู่แล้วก็เลยเป็นบวก แล้วก็ v sin theta อยู่ในทิศขึ้นก็เลยเป็นบวกเช่นกันนะครับ แล้วก็ได้ว่าแรงลัพธ์ทั้งหมดก็คือ r คูณกับ t เท่ากับ rho เอ วี ที ซึ่ง rho เอ วี ที นี้คือมวล เนื่องจากเราไปหามาแล้วจากตรงนี้ครับ มวลเท่ากับความหนาแน่นของปริมาตร ปริมาตรก็คือ a คูณ s คือพื้นที่ตัดคูณระยะทาง และ s ก็คือ วี ที เราจะได้ว่ามวลเท่ากับ rho เอ วี ที เราก็มาใส่ในตรงนี้เป็น rho เอ วี ที คูณกับ v v ในที่นี้ก็คือความเร็วปลาย ความเร็วปลายของเราก็คือ v sin theta ความเร็วปลายในแนวดิ่ง ลบกับ u u ก็คือความเร็วต้น จะสังเกตว่าความเร็วต้นในแนวดิ่งไม่มีเนื่องจากมีแต่ความเร็วต้นในแนวราบ ทำให้ u ในที่นี้เป็นศูนย์ สุดท้ายแล้วเราแก้ออกมาเราจะได้ว่าแรงลัพธ์ย่อย r จะเท่ากับ rho a v กำลังสอง sin theta ครับ